ประมาณวันที่สามนี่ผมว่ากำลังดีเลยเพราะเขาเริ่มคุ้นสถานที่ถ้าแยกเร็วมันจะตกน้ำเยอะมันจะร่วงลงข้างล่างเยอะ
อืม เหมือนเขาตกใจแล้วเขาหนีทีนี้ขอให้พี่เริ่มตั้งแต่การวิไปหามดแดงนี่พี่ไปหามายังไงพี่นี่คือถ้าสมมุติมันมาต่างถิ่นกันเนี่ยมันกัดกันแน่นอน
ใช่ กัดกันครับ
แล้ววิธีการมันทำยังไงเนาะพี่วันนี้พี่จะทำให้ดูเลยใช่ไหม
ใช่ครับทำแบบ
เปิดเผย
เปิดเผยแบบไม่มีกัก
ให้เกษตรเซราะกราว
ใช่ครับเป็น
ช่องแรกเลยใช่ไหมพี่
เจ้าแรกครับใช่ใช่ใช่
โอ้โห ดีนะครับก็ต้องขอบคุณพี่เกษตรตัวน้อยด้วยนะครับเอาเริ่มเลยลูกพี่
ครับ ครับยินดีครับยินดีนี่
โอ้ยพี่ครับมาทวงคลิปครับหลังจากคลิปที่แล้วที่ออกไปโอ้ยเพื่อนเพื่อนสนใจกันมากมายเลย
ครับผม
แล้วทีนี้พี่ติดค้างผมอีกคลิปหนึ่งนะจ๊ะ
ครับผม
คลิปอะไรพี่
การนำมดต่างถิ่นเข้ามาเลี้ยงโดยไม่ให้มดกัดกันครับ
โอ้โหนี่ถือว่าหลายๆคนที่เลี้ยงมดแดงนี่
ใช่
จะสอบตกเรื่องนี้นะครับไม่ใช่แค่ไปหามดแดงแล้วมานี่เลยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
มันเป็นเทคนิคเลยใช่ไหมพี่
เป็นเทคนิคครับ
อ้าวพี่แล้ว
เพราะว่าหลายคนหลายกลุ่มบอกว่าเอามดต่างถิ่นเข้ามาเลี้ยงด้วยกันไม่ได้มดจะกัดกันสวัสดีครับผมเกษตรตัวน้อยครับบ้านผือใหญ่ครับหมู่สิบเอ็ดตำบลรัตนบุรีอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับมีเทคนิคอยู่ครับ
อ่า
ครับ
แล้วพี่เคยเอาลองแบบไม่ใช้เทคนิคนี้ก่อนหน้านี้มันกัดกันมันกัดกันจริงไหมพี่
กัด กัดกัด กัดครับโอกาสตายนี่ก็เยอะเหมือนกันครับเสียดายมด ครับ
อืมคือเหมือนมันแปลกหน้ากันมันกัดกันแบบ
ใช่ครับใช่ครับ
อุตลุดเลยอ่ะพี่
ใช่ครับ
โอ้โหแล้วทีนี้ขอให้พี่เริ่มตั้งแต่การวิไปหามดแดงนี่พี่ไปหามายังไงพี่
หลักๆก็คือเดินหาตามบ้านหรือตามทุ่งนาก็ได้นะถ้าเจอรังมดก็ตัดมาแบบนี้นะครับ
พี่ครับแล้วเราไปเจอไอ้มดแดงมาแล้วเนี่ยเป็นรังเนี่ยสี่ห้ารังเนี่ยเราไปไปเอามาเนี่ยเราเอามาวางอย่างนี้มันจะเข้ารังมันไหมพี่
ไม่เข้าครับไม่เข้าถ้าได้มาเอามาวางแบบนี้ไม่มีครับไม่มีทางเข้าครับ
ไม่มีทางเลย
ใช่ครับไม่มีทางเข้ามันมีเทคนิค
อ่าแล้วที่มาวางไว้อย่างนี้คือถ้าสมมุติมันมาต่างถิ่นกันเนี่ยมันกัดกันแน่นอน
กัดกันครับ
แล้ววิธีการมันทำยังไงเนาะพี่
เราต้องมีถุงใส่รังมดครับ
วันนี้พี่จะทำให้ดูเลยใช่ไหม
ใช่ครับทำแบบ
เปิดเผย
เปิดเผยแบบไม่มีครับ
ให้เกษตรเซราะกราว
ใช่ครับเป็น
ช่องแรกเลยใช่ไหมพี่โอ้โห
เจ้าแรกครับใช่ใช่ใช่
ดีนะครับก็ต้องขอบคุณพี่เกษตรตัวน้อยด้วยนะครับเอาเริ่มเลยลูกพี่
ครับ ครับยินดีครับยินดีนี่นี่ หลักๆก็คือถ้าเอามดต่างถิ่นเข้ามาเลี้ยงถ้าเราอยากเพิ่มประชากรมดเนี่ยให้ใช้ถุงแบบนี้
อ่า
ถุงตาข่ายที่มดวิ่งไม่ออกนี่คือเราจะขังไว้แบบนี้
อ่าคือแถวบ้านผมจะเรียกว่าถุงผ้าแยง
เพราะ ใช่ครับ
อ่า
พอได้มาก็เอามดใส่ข้างในแล้วก็มัดปากให้แน่นแล้วก็มาวางไว้แบบนี้
อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวลองพี่ให้พี่พี่ทำให้ดูเลยพี่
ว่า มัน
ทำยังไงเนาะ
มันค่อนข้างดุนะครับลูกพี่
ค่อนข้างดุนะครับก็ต้องให้เพื่อนๆระวังหน่อยนะครับ
นี่นะครับนี่พอได้รังมาเราก็เอาใส่แบบนี้
อ่า
นี่ครับแล้วก็ปิดไว้แบบนี้ นี่นะครับแล้วก็
มัด มัดให้แน่นเลยใช่ไหมพี่
ใช่มัดให้แน่นแล้วก็วางไว้แบบนี้ครับนี่ครับมันจะอยู่แบบนี้ครับ
สมมุติพี่ได้มาห้ารังพี่ก็ต้องใส่ถุงไว้ห้ารังเลยใช่ไหม
ใช่ครับต้องใส่ถุงห้าลังเลยมัดปากไว้ประมาณหนึ่งคืนครับ ใช่ให้เขาคุ้นสถานที่
อ๋อก็คือยังไม่ปล่อย
ไม่ปล่อยครับไม่
ถ้าปล่อยมานี่คืนแรกนี่เขากัดกันเลยใช่ไหมพี่กันดุดุเลยใช่ไหมพี่
โอ้ ใช่ครับใช่ครับ
อย่างนี้เรามีห้ารังเราก็ต้องใส่ถุงไว้อย่างนี้ห้ารัง
ใช่ครับใส่ถุงไปในประมาณสักวันหนึ่งหรือวันครึ่งก็ได้
ครับ
พอวันที่สองเราก็ยกออกแบบนี้เลยครับวางไว้แบบนี้เลย
อือหือ ก็เทออกมา
ใช่ครับเทเทออกเลยครับนี่ครับ
อื ม
แล้วก็เขาจะ
อืม
ดูคล้ายๆได้กลิ่นกันนี่ครับ
อ๋อ ตอนแรกเขาอาจจะไม่คุ้นเคยกันพอเราเขาอยู่อ่าในถุงประมาณหนึ่งคืนหนึ่งวัน
คือ ใช่ครับ
ประมาณนี้เนาะพี่เนาะ
ครับประมาณนี้
เขาอาจจะได้มองหน้ามองตากันแล้วตอนนี้ก็คือออกมาก็คือมองหน้ากันไม่มีเรื่องแล้ว
<laughs> ใช่ครับ
เพราะว่าเขาได้ได้กลิ่นของเขามั่งอะไรมั่งเนาะ
ได้ครับ ได้กลิ่นฟีโรโมนที่อยู่ด้วยกันแล้วจะไม่กัดกันแล้วครับนี่ครับหลักการง่ายๆจะเป็นแบบนี้ครับ
อ๋อ โอ้โหนี่นะครับโอ้โห
นี่ครับเหมือนเอามาแบบนี้คนละลังดูครับไม่ จะไม่กัดกันครับ
โอ้โหเพราะว่าเขาคุ้นเคยกันแล้ว
ใช่ครับ
อ้าวพี่ครับแถมให้เพื่อนๆอีกนิดนึงพี่ ถ้าเราได้รังมาแล้วแล้วถ้าปล่อยไว้เฉยๆเดี๋ยวเขาก็จะมาเข้า อ่าโถโถยาดองเราเองใช่ไหมพี่
ไม่เข้าครับ
ต้องทำยังไงครับ
ต้องแยกรังครับคือเก็บรังใบแห้งออกแบบนี้ก็คือต้องขยันเก็บใบที่แห้งในรังเก่าออกครับ
อ่า
นี่ครับเก็บทิ้งแบบนี้นะครับเก็บวันละนิดวันละหน่อยครับ
ครับ ค่อยๆหมายหมายหมายถึงว่าเหมือนเหมือนเราค่อยๆ
แยกรังเขาครับ
แยกรังเขาออก
ใช่ใช่ใช่ แยกรัง
แล้ว กี่วันถึงจะเริ่มมาแยกรังครับตั้งแต่เราไปได้
ประมาณวันที่สามนี่ผมว่ากำลังดีเลยเพราะเขาเริ่มคุ้นสถานที่ถ้าแยกเร็วมันจะตกน้ำเยอะมันจะร่วงลงข้างล่างเยอะ
อืม เหมือนเขาตกใจแล้วเขาหนี
ใช่ครับแบบนี้
เราก็ต้องอ่าเราได้รังมดแดงมาเราก็ทิ้งต้องทิ้งไว้ประมาณสักสามวันก่อน
ใช่ ใช่ครับสามวันกำลังดีเพราะเขาจะคุ้นสถานที่แล้ว
อ่าแล้วเราก็ค่อยทำการ
เก็บรังเก็บคือรื้อรังเขาแต่ก็เก็บ
รื้อทีละหน่อย
ใช่ทีละนิดทีละหน่อยแล้วก็
อืม
จะเหมือนที่ ทำรังแล้วเขาจะหา ที่เข้ารังของเขาเองแบบเขาจะสำรวจรังครับ
อืม เขาก็จะไปหาคอนโดไหนอ่ายังไม่มีผู้เช่านะครับเขาก็จะเข้าไปอยู่ประมาณนี้ใช่ไหมเหมือนไอ้ตัวนี้ใช่ไหมพี่นี่เขากำลังสำรวจเลยเงี้ย
ใช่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 เขาจะเข้า ใช่ นี่ครับเขาจะเข้าไปสำรวจแล้วแต่ก็ยังไม่ยังไม่ย้ายเพราะว่าลูกเขายังอยู่ข้างในอยู่
อ๋อ
อันนี้ไข่เล็กๆเต็มเลยอยู่นะครับข้างในรังเลย
อ๋อ อยู่ข้างในนี้นะครับ
ใช่
นี่นี่นี่พี่ที่พี่เอาไม้มาใส่พาดไว้ก็นี่ก็คือทางเดินของเขา
ใช่ครับคือ
แยกรังเขาเขาก็เหมือนว่าหลักการก็คือเขาก็พยายามไปหาบ้านใหม่เนาะ
ใช่ต้องหาบ้านใหม่
อืม
ต้องปรับสภาพ
โอ้โหแล้วที่สำคัญนะครับการเทคนิคการเลี้ยงคอนโดเอ่อมดแดงคอนโดในโถยาดองของพี่เนี่ยก็คือห้ามโดนน้ำเด็ดขาดเนาะพี่เนาะ
ห้ามโดนแดดโดนฝนครับหลักๆจะมีไว้นี่คือฝน
อืมต้องมีหลังคาอย่างนี้
ฝนนี่ห้ามเลยครับแล้วก็แดดนี่ก็ห้าม
แล้วก็ที่สำคัญก็คือ เอา ถ้วยเอาอะไรมาขังน้ำเอ่อขังขาไว้ป้องกันเขาหนีใช่ไหมพี่
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับป้องกันเขาหนีแล้วก็ห้ามมีไม้พาดคือถ้าถ้ามีไม้พาดเขาจะ
อืม
หาที่ออกเลย
มดข้างนอกห้ามเข้า มดข้างในห้ามออก
ใช่ครับใช่หลักการจะเป็นแบบนี้ครับง่าย
อืม อืมแล้วแต่ว่าข้างในนี้เขาก็จะมีอาหารมีอะไรเขาก็มีตัวผู้ตัวเมียเขาจะผสมพันธุ์กันแล้วก็ขยายรังให้มีมดแดงให้เรากินเรื่อยๆใช่ไหมพี่
ๆใช่ ใช่ครับใช่ ใช่ครับใช่ครับ
โอ้ยแน่นอนมากเลยนะครับ
เทคนิคที่บอกทั้งหมดยังไม่หมดนะครับมันมีหลายอีกเทคนิคในการเพาะเลี้ยงมดแดงนะครับสนใจก็ติดตามตาม Facebook นะครับเกษตรตัวน้อยหรือทักแชทมาทางที่ข้อความได้ตลอดนะครับ
โอ้โหเทคนิคพี่เปิดเผยเยอะขนาดนี้ยังมีเทคนิคอีกมากมายเลยเหรอครับพี่
ยังไม่หมดครับยังไม่หมดมันมีหลายขั้นตอนนะครับการเพิ่มปริมาณมดแล้วก็การนำนางพญาเข้ามาเพิ่มนี่มันมีอีกเทคนิคครับ
โอ้โหขั้นตอนเทพๆงั้นเลยนะพี่เนาะ
ใช่ครับสนใจก็ ติดตาม Facebook เกษตรน้อยหรือสมัครเข้ามาเรียนที่กลุ่มได้นะครับ
มีกลุ่ม
ใช่กลุ่มปิดครับ
กลุ่มปิดก็คือเป็นกลุ่มที่ไว้เรียนรู้มดแดงโดยเฉพาะเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับใช่ครับมีเพื่อ
สอบถามได้ตลอดเวลา
สอบถามในได้ตลอดเวลาครับเรียนรู้ในกลุ่มได้จริงครับ
ติดขัดตรงไหนตอบได้
ได้ครับ
อืม
รู้ในกลุ่มสอบถามได้ตลอดชีพครับคือเข้าไปในกลุ่มแล้วเรียนรู้ได้ตลอดทุกอย่างเลยครับ
กลุ่มนี้ราคาแพงไหมพี่
หนึ่งร้อยบาทครับสมาชิกในกลุ่ม
ฮะ แบงค์ร้อยใบเดียว
ใช่ครับเรียนรู้ได้จริงครับไม่ต้องไปลองผิดลองถูกว่าเทคนิคการนำมดมายังไงคือละเอียดหมดอยู่ในกลุ่มหมดเลยครับให้อาหารยังไงการเพิ่มประชากรมด
โอ้โห จ้าเดี๋ยวเข้าไปสมัครไม่ถูกเดียวพี่มีเบอร์โทรให้ติดต่อไหม
ครับผมศูนย์ แปด หกครับห้า สาม เก้า สี่ ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ แปด หก ห้า สาม เก้า สี่ ห้า ศูนย์ สาม บวก ไอ ดี ไลน์ นะครับหรือติดต่อที่ Facebook เกษตรตัวน้อยได้เลยครับ
สำหรับคลิปนี้เกษตรซอกกราวก็ต้องขอบคุณพี่มากเลยนะครับที่เมตตาให้เกษตรซอกกราวมาบอกเทคนิคดีๆให้เกษตรซอกกราวเป็นช่องแรกอีกแล้วนะครับโอ้ยขอบคุณมากครับผม
ครับขอบคุณครับ
รับชมคลิปนี้เสร็จแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกสาระเรื่องราวดีๆที่เกษตรซอกกราวจะนำมาฝากเพื่อนๆอย่างแน่นอนสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ